สวัสดีค่ะ Umim is Happy พาทำเค้กกล้วยหอมสูตรดังในตำนาน รับประกันความอร่อยอยากให้ลองสูตรนี้ค่ะ คลิปนี้จะพาสอนแบบละเอียดทุกขั้นตอน ทำกินได้ ทำขายได้ ใครที่เคยทำพลาด เค้กไม่ฟู ไม่สุก เป็นไตรสขมเฟื่อน อุมอิมมีเทคนิควิธีแก้ไขปัญหา พาทุกคนทำไปด้วยกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ อิ่มจะมาแนะนำวัตถุดิบนะคะ อย่างแรกอิ่มใช้น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายนี้เป็นน้ำตาลทรายสำหรับทำเบเกอรี่นะคะเพื่อนๆ จะเห็นได้ว่ามันจะมีแบบความละเอียดกว่าปกตินะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่มีใช้น้ำตาลทรายปกติได้ค่ะ แล้วเราก็เอาเข้าเครื่องปั่นนะคะ ไปบดให้ละเอียดแบบนี้ เพื่อที่ว่าเวลาที่จะให้ละลายอะค่ะ จะได้ละลายได้ง่าย ต่อมานะคะ ตัวนี้อิ่มใช้เป็นแป้งเค้กค่ะ จะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลย ต่อมานะคะ อันนี้เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่มีสามารถใช้น้ำมันมะพร้าวได้ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นผงฟูค่ะ อันนี้เป็นกลิ่นวานิลา เบกกิ้งโซดานะคะ ต่อมาเป็นกล้วยค่ะ กล้วยใช้แบบสุกงอมนะคะ อิ่มชั่งน้ำหนักประมาณร้อยกรัมค่ะ ถ้าเกิดว่าใครเล็กกว่านี้ก็ชั่งให้ได้ร้อยกรัมนะคะ ก็ตัดแบ่งเอา แล้วอันนี้ก็จะเป็นน้ำมะนาวค่ะ ที่จะไว้บีบไม่ให้กล้วยดำจนเกินไปนะคะ ไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่อันนี้อิ่มมีเป็นเบอร์ศูนย์นะคะ อิ่มจะใช้ทั้งหมดหนึ่งฟองครึ่งค่ะ ขั้นแรกเรามาบดกล้วยหอมกันค่ะ กล้วยหอมนี้ถ้าเพื่อนๆมีแบบงอมๆยิ่งงอมยิ่งดีนะคะ เพราะว่าจะได้มีกลิ่นหอมนะ แล้วก็รสชาติความหวานจากกล้วยแท้ๆค่ะ จะหวานหอมอร่อยค่ะ แล้วก็บีบมะนาวลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวกล้วยดำจนเกินไปนะ หรือว่าถ้าใครชอบดำๆก็ไม่ต้องบีบก็ได้ค่ะ ถ้าใครชอบสีเข้มนะ โอเค เดี๋ยวเราพักส่วนนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปผสมแป้งกันค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ มาตีส่วนผสมกันนะ แล้วก็ไข่ไก่หนึ่งฟองครึ่งนะคะ ที่เราแบ่งเอาไว้แล้วเรียบร้อยนะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ต่อมานะคะ เกลือป่นค่ะ เกลือป่นใช้นิดเดียวก็พอนะคะ ตีส่วนผสมด้วยตะกร้อมือได้เลยนะคะ ตีให้เข้ากันค่ะ ตีไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำตาลจะละลายนะ แล้วก็ทุกอย่างขึ้นฟูค่ะ ตัวน้องเหมียวข้างหลังก็หัวเด้งไปด้วยนะ <laughs> โอเคค่ะ คิดว่าประมาณนี้น่าจะโอเคแล้ว ส่วนผสมทุกอย่างขึ้นฟูแล้วนะคะ วิธีสังเกตว่าขึ้นฟูยังไงนะคะ เพื่อนๆก็ให้เพื่อนๆสังเกตนะคะ ว่าปริมาณเขาจะเยอะขึ้นนะ อย่างแรก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสีจะอ่อนลงค่ะ เพราะว่าตัวน้ำตาลได้ละลาย แล้วก็เราได้ตีฟองอากาศเข้าไปแล้วเนาะ สาเหตุที่ทำให้ขึ้นฟู เพราะว่าจะทำให้ตัวเค้กของเราเบาค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เรามาผสมแป้งเข้าไปนะ อันนี้เป็นแป้งเค้กค่ะ อิ่มจะยังไม่เทหมดนะคะ จะใส่ไปแค่ครึ่งเดียวก่อนนะ ก็จะใส่ตัวเบกกิ้งโซดาลงไปค่ะ แล้วก็จะใส่ผงฟูเข้าไปนะคะ แล้วเราก็ร่อนลงไปเลย แล้วก็ใส่แป้งอีกครึ่งหนึ่งนะคะ เหตุผลที่เราค่อยๆทยอยใส่แป้งเมื่อกี้นะคะ เราเอาตัวเบกกิ้งโซดากับผงฟูไว้ตรงกลางค่ะ เพราะว่าจะช่วยทำให้ตัวแป้งอะค่ะ ตัวผงฟูเบกกิ้งโซดาเขากระจายทั่วถึงกันดีนะคะ แล้วเราก็ตะล่อมค่ะ วิธีตะล่อมก็ตวัดลงมาตรงกลางอย่างนี้นะคะ ขั้นตอนนี้ให้เพื่อนๆเบามือนะคะ เพราะว่าโครงสร้างไข่ของเขาแข็งแรงไปแล้วนะ คือเขาคงตัวไปแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าเราตีแรงเกินไปจะเป็นเหตุผลนะคะ ว่าทำไมหน้าเค้กเราถึงยุบนะ เค้กกล้วยหอมจะว่าง่ายก็ง่าย แต่ว่าถ้าทำไม่ถูกวิธีก็จะไม่อร่อยนะคะ ปัญหาที่เจอบ่อยๆก็คือเค้กเป็นไตไม่ขึ้นฟูนะคะ เพราะว่าเราผสมส่วนผสมนี้ไม่ดีค่ะ ตัวแป้งค่ะมันจะไปนอนที่ก้นนะ ดังนั้นเราต้องคนให้ดีๆค่ะ แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งที่พบบ่อยๆนะคะ ที่มีคนถามก็คือตัวเค้กมีรสขมค่ะ เพราะว่าใส่เบกกิ้งโซดาเยอะเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็ตวงใช้ในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ ต่อมานะคะ อิ่มจะค่อยๆผสมน้ำมันพืชลงไปค่ะ ค่อยๆทยอยผสมนะคะ แล้วก็ตะล่อมแบบนี้นะ ให้เขาเข้ากันค่ะ ปาดขอบอ่างด้วยนะคะเพื่อนๆ จะได้ไม่นอนก้นเนาะ อีกข้อหนึ่งที่ผิดพลาดนะคะ ที่ทำให้เค้กเป็นไตอ่ะ เพราะว่าเราปาดขอบอ่างไม่ดีนะ อันนี้ก็ต้องระวังค่ะ พอเนียนเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ใส่อีก ทยอยใส่ไปเรื่อยๆนะคะ ทีละนิดแล้วก็คน ต่อมานะคะ พอเข้ากันดีแล้วเราก็ใส่กล้วยลงไปค่ะ ตามด้วยกลิ่นวานิลานะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ตอนคนเพื่อนๆอย่าคนนานจนเกินไปนะคะ คนให้พอเข้ากันนะ แล้วก็ดูตรงก้นด้วยค่ะ ตะล่อมตรงขอบนะคะ ให้มันเข้ากันดี ถ้าเกิดว่าคนนานเกินไปอะค่ะ ตัวแป้งอะมันจะเป็นกลูเตนนะคะ ทำให้เกิดความเหนียวข้นนะ แล้วเค้กเราก็จะไม่ฟูค่ะ โอเค อิ่มว่าเข้ากันเรียบร้อยดีแล้ว เดี๋ยวเราเอาไปเข้าพิมพ์กันค่ะ พิมพ์ที่ใช้นะคะ อิ่มจะใช้พิมพ์สี่เหลี่ยมนะคะ วันนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะทาน้ำมันที่พิมพ์ด้วยค่ะ ที่ก้นพิมพ์ก็จะทานิดนึงนะคะ แล้วก็จะเอาตัวกระดาษไขลงไปวางนะ เพื่อให้มันติดกัน แล้วก็เข้ามุมเขาให้ดีค่ะ ตรงมุมเพื่อนๆก็ทาให้ดีนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ติดเนี่ยก็จะติดตรงมุมนั่นแหละ เราก็ต้องทาเข้าไปด้วยนะ โอเคค่ะ มาเทใส่พิมพ์กันนะ เทลงไปเลยจ้า มาปาดกล้วยสำหรับตกแต่งกันค่ะ กล้วยที่ใช้ตกแต่งด้านบนนะคะ จะใช้กล้วยที่ไม่นิ่มมากนะ เป็นกล้วยสุกพอดีกินอย่างนี้ค่ะ ปาดบางๆนะคะ แล้วก็เอามาวางที่ด้านบนได้เลยค่ะ อิมจะตกแต่งเพิ่มเติมด้วยเมล็ดฟักทองนะคะ หรือว่าถ้าใครมีลูกเกดหรือว่าแคนเบอรี่ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันค่ะ แอลมอนด์ก็ได้นะ แล้วก็อัลมอนด์ค่ะ งาขี้ม่อนค่ะ ก่อนเข้าอบอิ่มจะใช้กระดาษฟอยล์ปิดหน้าขนมไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราอบในหม้อทอดไร้น้ำมันนะ ความร้อนเขาจะมาจากด้านบนแค่ด้านเดียวค่ะ ปิดหลวมๆไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเขาฟูขึ้นมาอีกอะค่ะ ไปเอาไปเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันกัน ก่อนเอาเข้าอบก็มาวอร์มเตากันก่อนนะคะ ตั้งไฟไว้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาค่ะ วอร์มห้านาทีค่ะ วอร์มเตาเรียบร้อยแล้วก็เอาเค้กลงไปวางเลยนะคะ อิ่มจะอบอยู่ที่ไฟหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ แล้วก็เวลา สิบห้า นาทีก่อนค่ะ จริงๆต้องอบประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ นาทีนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูหน้าขนมกันก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวมาเช็คกันดูอีกทีนะ ครบเวลารอบแรกแล้วค่ะ มาดูกันนะคะ ฟืบ ว้าว สีเริ่มได้แล้วนะ แต่ว่าเหมือนตรงกลางจะยังไม่สุกนะคะ อย่างที่คาดการไว้แหละ เดี๋ยวเรามาเช็คขนมกันก่อนนะคะ ผ่านไป สิบห้า นาที อ๋อ ยังมีแฉะๆอยู่เลยนะ วิธีสังเกตนะคะ จิ้มลงไปแล้วเขาจะมีน้ำๆแบบนี้นะ ให้เราเข้าอบอีกรอบนึงค่ะ อิ่มจะปิดฟอยล์ที่ด้านหน้าเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าไฟเขามาจากด้านบนเนาะ เดี๋ยวหน้าขนมมันจะไปซะก่อน มันจะไหม้ซะก่อน ก็ปิดไว้เหมือนเดิมค่ะ แล้วเดี๋ยวต่ออีกห้านาทีนะคะ เมื่อกี้อิ่มเอาเข้าอบรอบที่สองนะคะ อิ่มอยากให้เพื่อนๆลองสังเกตสีของหน้าขนมเป็นเองนะคะ เพราะว่าพิมพ์แต่ละบ้านนะคะไม่เท่ากันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตัวเตาอบวัตต์ไฟก็ไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นสังเกตสีหน้าขนมค่ะจะชัวร์ที่สุดนะ ครบเวลาแล้วมาดูกันจ้า อุ้ยหอม หอมกลิ่นกล้วยขึ้นมาเลย ว้าว อันนี้น่าจะสุกแล้วนะ จิ้มลงไป อ๋อ เรียบร้อย สุกดีค่ะเพื่อนๆ สังเกตหน้าขนมชัวร์ที่สุดนะคะ อย่างที่บอก เอาขึ้นไปเลย ทาน้ำมันไว้เอาออกง่ายมากทุกคน ไม่ติดพิมพ์เลยค่ะ เอาออกจากพิมพ์กันค่ะ เอาออกจากพิมพ์เพราะว่าเดี๋ยวตัวเค้กเขาจะแบบก้นจะแฉะนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพักบนตะแกรงกันค่ะ ฟืบออกมาง่ายๆอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ลอกตัวกระดาษไขออกค่ะ อ่า สวยงาม
พักขนมไว้ให้เย็นอิ่มจะเก็บไว้ทานเป็นอาหารเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะ พักขนมเค้กไว้หนึ่งคืนนะคะ หน้าเค้กจะมีความฉ่ำแล้วก็น่าทานมากขึ้นค่ะ เนื้อขนมนุ่มหอมกลิ่นกล้วยแท้ๆเลยค่ะ ขอบคุณสูตรของคุณ beebie ใน Pantip นะคะ ที่ทำทีไรก็อร่อยทุกทีค่ะ คลิปนี้อิ่มอธิบายเทคนิคพื้นฐานการทำขนมแบบละเอียดเลย แล้วก็วิธีแก้ไขข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้น หวังว่าทุกคนจะทำสำเร็จนะคะ และก็ได้ทานขนมอร่อยไปด้วยกันค่ะ
โอเคค่ะทุกคน เค้กกล้วยหอมเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากทำนะคะ ก็ลองทำทานดูนะ เทคนิคเคล็ดลับง่ายๆ ทำยังไงให้ฟูนุ่มนะคะ อิ๋มบอกไปหมดแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบทริคดีๆแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับ Umim is Happy ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวเอาเมนูอร่อยๆมาฝากอีกจ้า บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวจะได้ทานเป็นอาหารเช้าเลย หอมมากค่ะ อืม อืม นุ่มฉ่ำ ทานกับกาแฟเข้ากันมากเลยค่ะ อร่อยนะ ไม่หวานมาก